ช่วง In Kitchen
กลับเข้ามาสู่เบรกที่ สอง ของรายการ Chef House ครับ เป็นช่วง In Kitchen นะครับ ตอนนี้อัพก็ยืนอยู่ในครัวของร้าน Delice แล้ว แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับ ใครที่อยากจะแชทแนะนำหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ สามารถทำได้โดยพิมพ์ ซี เอช ตามด้วยข้อความคุณส่งมาที่ สี่ สอง สี่ เจ็ด เจ็ด หก สอง นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมอยู่กับเชฟของร้าน Delice แล้วนะครับ ก็ให้เชฟแนะนำตัวเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชื่อเชฟเก๋ค่ะ
พี่ โอเคเชฟเก๋นะครับ วันนี้จะทำเมนูอะไรให้เราดูบ้างครับผม
เอ่อเมนูแรกนะคะจะเป็นมองบังค่ะ
โอเค มองบลัง
ค่ะส่วนผสมนะคะอันดับแรกก็จะต้องมีสปองค่ะจะเป็นสปอง
นะฮะ sponge อ่าฮะ
sweet roll นะคะ
โอเคครับผม
แล้วก็ตามด้วยคัสตาร์ดครีม
อือฮึ
เก่าลัด
เกาลัด
ค่ะแล้วก็ตัวตกแต่งอะค่ะ
ก็ ตกแต่ง อ่าครับผม ได้ครับ สูตรก็จะเป็นสูตรของทางร้านนะครับ เขาก็ไม่สามารถบอกเราได้ ครับ เราก็มาเริ่มทำเค้กมองบลองกันเลยนะครับ เริ่มด้วยการ sponge cake เป็นสองก็คือทำมาเป็นบาร์เออเป็นเป็นเค้กก้อนหนึ่งแล้วแบ่งครึ่งเอาใช่ไหมครับ
วางสปองค่ะ ค่ะ
โอเค
แล้วก็ตามด้วยคัสตาร์ดค่ะ
นะฮะ ตามด้วยคัสตาร์ดนะฮะที่วางใส่ขวดนี่ก็แค่เพื่อให้การตกแต่งง่ายขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แค่เห็นแค่คัสตาร์ดก็น่ากินแล้วนะฮะ
ตามด้วยครีมเก่าลัดค่ะ
โอเคนะฮะตามด้วยอันนี้เป็นครีมเกาลัดอืมแล้วก็ปิดด้วย sponge cake อีกหนึ่งรอบนะฮะ
ค่ะ
อ๋อก็คือว่าจะทำเป็น layer ขึ้นมาใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
อืมน่ากินครับน่ากินก็แต่งด้วยเกาลัดต้มสุกใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วก็เป็นครีมสดอะค่ะ
เป็นวิปปิ้งครีมสดอ๋อโปะลงไปให้มีเซอร์ไพรส์อยู่ข้างในครีมนั่นเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครีมเกาลัดนี่ที่เห็นเหนียวเหนียวนี่ใช้ใช้อะไรถึงมันมันถึงเหนียวขนาดนี้ครับเป็น
ก็จะเป็นเกาลัดต้มสุกอะค่ะแล้วก็
อ๋อ
นำมาบดอะค่ะ
อ๋อ
เป็นสูตรพิเศษของทางร้านเราค่ะ
อืมก็คือที่เหนียวเหนียวงี้มันไม่ใช่ว่าแป้งหรือว่าอะไรสำเร็จรูป
ไม่มีค่ะ ค่ะจะเป็นเนื้อเกาลัดล้วนๆค่ะ
คือจะเป็นเนื้อเกาลัดล้วนๆนะฮะอืม ผมชอบนะครับวัตถุดิบที่ทำมาจาก สกัดมาจากธรรมชาติโดยเฉพาะนะฮะที่ไม่ใช่ การใช้ ของสำเร็จรูป ดูท่าทางบีบยากมากเลยเพราะว่ามันเหนียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม แสดงว่ามันจะต้องเป็นครีมที่อร่อยแน่ๆ อืม จากนั้นก็ตามด้วย ไอซิ่งผสมทองเนี่ยครับ
แล้วก็
ตกแต่งด้วย
ตกแต่งด้วยช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตของทางร้านนะฮะ เดลิเซ่ นั่นเองเสร็จ เสร็จแล้ว ตามด้วย ช็อกโกแลตซอสใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม น่ากินมาก เรียบร้อยครับ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เสร็จแล้วครับหนึ่งจาน มองบลองเค้ก ครับผมเสร็จไปแล้วครับหนึ่งจานนะครับกับเค้กมองบลองมาเริ่มจานที่สองเลยจานที่สองนี้เป็นจานอะไรครับผม
เป็นบานอฟฟี่ค่ะ
เป็นบันนอฟฟี่เค้กนะฮะ ก็มีส่วนผสมคือตามที่เตรียมไว้ให้ดูนะฮะ
ค่ะ ก็จะเริ่มจากอันดับแรกนะคะ ก็จะเป็น Oreo แครกเกอร์กับบราวนี่ค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะ แล้วก็ ส่วนผสมตัวต่อไปก็จะเป็นกล้วยหอมค่ะ แล้วก็เป็นกล้วยหอมที่ผัดแล้ว
อืม
ตามด้วยอัลมอนด์ครีมแล้วก็คาราเมลซอสค่ะ
โอเคครับผม เออขอถามนิดนึงครับเอ่ออันนี้เป็นกล้วยที่ผัดแล้วเนี่ยผัดกับอะไรเอ่ย
ผัดกับเนยน้ำตาลค่ะ
อ๋อผัดผัดกับเนยน้ำตาลนะฮะโอเคครับผม
ค่ะ
ครับหลังจากที่เราได้ดูส่วนผสมกันแล้วครับผมว่าเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับผมเชฟ
ค่ะ
ผมจะได้ไม่ขวาง
ค่ะ เริ่มจากกล้วยหอมนะคะ
นะฮะ กล้วยหอมนี่มีเอ่อพิเศษยังไงบ้างครับก็ต้องเป็นพันธุ์นั้นพันธุ์แบบนี้เท่านั้นหรือว่าอะไรยังไงเอ่ย
อ๋อ ไม่ค่ะ เราทางร้านเราจะแนะนำเอ่อใช้กล้วยหอมไทยอะค่ะกล้วยหอมไทยจะให้ความหอมมากกว่าค่ะ
อ๋อกล้วยหอมไทย อืมกล้วยหอมไทยนะฮะ
ตามด้วยคาราเมลซอสนะคะ
อืมเสร็จตามด้วยคาราเมลคาราเมลนี่ก็เป็นสูตรของทางร้านด้วย
ค่ะคาราเมลเราจะทำเองค่ะ
อืม
แล้วก็กล้วยซอเท่ค่ะ
ดีครับผมผมชอบอาหารที่เป็นสไตล์ homemade มากจะได้รู้สึกถึงความใส่ใจในการทำนะครับอืม
แล้วตัวนี้จะเป็นวิปปิ้งครีมค่ะ
อ๋อก็เป็นวิปปิ้งครีมที่
เราผสมขึ้นมาเองค่ะ
ผสมขึ้นมาเองด้วยนะฮะอืม
จะตกแต่งด้วยคาราเมลซอส
แต่งด้วยคาราเมลซอสน่ากินจังเลย
แล้วก็โรยอัลมอนด์
อดใจไม่ไหวแล้ว ตบด้วยอัลมอนด์นะฮะ
ส่วนที่เหลือจะเป็นการตกแต่งจานนะคะ
ครับผมตกแต่งจานด้วยช็อกโกแลตซอสนะครับ
ค่ะ
อืมวางลงไปข้างบนเลยนะฮะเรียบร้อยสวยงามมากครับผม
ค่ะ
ดูท่าทางน่ากินมากเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยครับผมบันนอฟฟี่เค้กหน้าตาเป็นอย่างนี้นั่นเองนะฮะผมมาถึงจานที่สามกันแล้วนะครับแต่ว่าจานนี้เนี่ยมันใช้เวลาในการเตรียมนานมากพี่เขาเลยว่าเตรียมไว้ให้ก่อนล่วงหน้าครับจานนี้คืออะไรครับผมพี่
เป็น white chocolate raspberry mousse ค่ะ
White Chocolate Raspberry Mousse มูสเบอร์รี่เนี่ยมันทำนานมากนะการทำช็อกโกแลตเนี่ยก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงพี่เขาก็เลยว่าเตรียมไว้ก่อนนะแต่ตอนนี้เขาจะมาแต่งจานให้ดูถ้าเกิดใครอยากที่ใครที่อยากจะชิมนะครับก็มากินที่ร้านดีกว่านะครับผม
ค่ะ
ก็ขอดูส่วนผสมก่อนละกันนะครับว่ามีอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะอันดับแรกนะคะจะเป็น sponge ค่ะเออ sponge ของทางร้านเราจะเป็น
sponge
sponge พิเศษคือจะมีกลิ่นกุหลาบอะค่ะชั้นต่อไปก็คือจะเป็น white chocolate mousse แล้วก็ราสเบอร์รี่มูส
ฮะ อืม
ปิดท้ายด้วยราสเบอร์รี่ซอสเข้มข้นอยู่บนหน้านะคะเออของที่ใช้ตกแต่งก็จะเป็นเออมีซอสราสเบอร์รี่ค่ะแล้วก็ไข่มุก
อืม
white chocolate ค่ะ
white chocolate ไข่มุก
ช็อกโกแลตโลโก้ค่ะ
อืม
แล้วก็ผลไม้ตกแต่งค่ะ
อืม ครับหลังจากที่เราดูส่วนผสมนะครับ ก็ให้เชฟเก๋เขาเริ่มตกแต่งเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ
เชิญครับ
เริ่มจากเอ่อซอสราสเบอร์รี่นะคะ ค่ะแต่งบนจานเล็กน้อยนะคะ
ครับผม
แล้วก็มีไข่มุก white chocolate ตามด้วยผลไม้ค่ะแล้วก็ช็อกโกแลตโลโก้ค่ะ
อืม ก็เป็น
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
simple and plain นะฮะ simply simple and plain มากๆนะฮะ ก็ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับเชฟเก๋นะครับที่อุตส่าห์ให้เรามาบุกถึงในครัวในวันนี้นะฮะอย่าลืมนะครับใครที่อยากจะส่ง
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอส เอ็ม เอส พูดคุยกับเราหรือว่าแนะนำร้านอาหารนะสามารถทำได้โดยพิมพ์ ซี เอช ตามด้วยข้อความของคุณครับ ส่งมาที่ สี่ สอง สี่ เจ็ด เจ็ด หก สอง และช่วงหน้าครับผมเป็นช่วง tester นะครับ หิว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 ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรผมไปก่อนดีกว่าไป